นี่จะเป็นที่ตัดกีบเท้าวัวนะครับ ตัดแต่งกีบเท้าวัวครับ ตัวนี้จะมาเป็นเซตเลยนะครับ4ชิ้นซ้ายขวานะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว L อันนี้ก็จะมาได้4ชิ้นนะครับ ซ้ายขวา ก็ตัวนี้ นี่ครับ ก็จะยาวประมาณ สุดปลายก็21เซนนะครับ อันนี้18เซน ของก็จะได้ตามรูปเลยนะครับ แต่ว่าไม้นี้มันก็จะแตกต่างกันไปนะครับ เนี่ยครับ ลักษณะไม้ เพราะว่างานมันจะ ไม้มันจะฟิกไม่ได้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นแต่พวกมีดพวกอะไรสามารถรับคมได้ครับ ก็จะได้แบบนี้เลยครับ 4ชิ้น